หน้าอีพีไปเลย
อ่ะเกตเล่าเหตุการณ์วัน
ที่เกิดที่เรารู้ที่
ที่เกิดที่รู้ตัวหน่อยว่าเป็นยังไงบ้าง
อัปเดตคดีก่อนนะคะตอนนี้ก็คือถูก เขาเรียกว่าอะไรตอนนี้ค่ะคดีอะค่ะ จับตัวคนร้ายได้แล้วแล้วก็ของเนี่ยคือได้คืนเกือบทั้งหมดแล้วค่ะ
อืม
เรียบร้อยแล้วค่ะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยผู้ร้ายเนี่ยถูก ฝากขังอยู่ที่ศาลค่ะเรียบร้อยแล้ว
อืม
ย้อนกลับไปวันที่เราทราบว่ามันเกิดเหตุการณ์นี้เมื่อไหร่ครับ
วันที่ วันศุกร์ที่แล้วเนี่ยค่ะที่วันที่เกสโพสต์นั่นแหละค่ะก็คือเป็นวันที่รู้
อืม
ใช่ก็คือคุณแม่โทรมาบอกตอนนั้นอยู่ที่คอนโด
ก็คือโดนวัน ก็คือโดนคืนวันพฤหัสแต่รู้เช้าวันศุกร์
ใช่ค่ะรู้เช้าวันศุกร์
เห็นว่าแกรน
โดนพฤหัสตอนช่วงประมาณตี 3ตี 4ประมาณนั้นอะใช่
อืม เห็นว่าแกรนคือได้ยินเสียงแล้วก็วิ่งตามลงมา
การคือได้ยินเสียงความจริงเนี่ย คือพอได้คุยกับทางตำรวจแล้วที่เขา สอบข้อมูลมานะคะ ก็คือโจรก็คือเปิดประตูห้องแกนด้วย
อืม
ใช่แล้วแกนก็เห็นเป็นเงาตะคุ่มก็เลยแบบใครอะ เรียบร้อยทางโจรก็เลยแบบ
อ๋อแล้วน้องไม่กลัวตกใจ
หนีไป เขาก็ตกใจเหมือนกันแต่ก็วิ่งตามลงไป
อืม
ใช่แต่ก็ไม่เจอค่ะก็คือโจรก็หนีไปแล้ว
อืม
แลนก็ใจกล้าเหมือนกันนะที่แบบวิ่งตามลงไป
ใช่ใช่ก็คิดอยู่เหมือนกันว่าเออก็ใจกล้าอยู่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนั้นในบ้านมีใครบ้างคะ
อยู่กันหมดทุกคนเลยค่ะตอนกลางคืนช่วงนั้น
ทั้งพ่อทั้งแม่แล้วก็น้อง
ตอนนั้นเป็นยังไงบ้างคะตอนที่โดนแบบด้วยการเข้าจับกุมตอนนั้นน่ะที่เราไปตามล่า
นาทีที่เข้าไปจับโจรนะคะ
อ๋อในสถานการณ์ตรงนั้นก็คือก็ แอบตื่นเต้นนิดนึงเพราะว่าเราปกติเราไม่ได้ เจอเรื่องอะไรแบบนี้บ่อยๆอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเออตัวเองอยากไปดูให้เห็นกับตาด้วยว่าเป็นคนใกล้ตัวหรือเปล่าเพราะว่าความจริงแล้วก็ มีความแบบกังวลเหมือนกันว่าไม่อยากให้เป็นคนใกล้ตัวอะไรเงี้ยค่ะแต่ก็มีการพูดคุยกับร้านรับซื้ออะไรเงี้ยค่ะว่าเออเราจะมีการหลอกล่อกันนะเพราะด้วยความที่มันเป็นของร้อนนะคะของที่โจรขโมยไปมันเป็นของร้อนแล้วก็เวลาที่ปล่อยอ่ะมันก็เขาปล่อยที่นั่นหมดเลยแกก็เลยได้จัดการรวบหมดเลยแล้วก็ได้ของทั้งหมดกลับมาเลย
อืม คือแผนการวันนั้นเราวางแผนกับเจ้าหน้าที่ยังไงบ้างคะเกส
ก็มีวางแผนกับเจ้าหน้าที่แล้วก็มีวางแผนกับทางร้านรับซื้ออย่างเงี้ยค่ะว่าเออเราจะทำการล่อซื้อนะวันนี้ที่ไหนอะไรยังไงก็แล้วแต่เขาสะดวกอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ให้สืบสวนอ่ะเออเหมือน ปลอมตัวไปเป็นบุคคลธรรมดาอะไรเงี้ยค่ะ
ได้เห็น
ไปอยู่แถวนั้น
ได้เห็นของของเราเป็นยังไงบ้างตอนที่ได้เห็น
ก็ได้เห็นของของเราหมดเลย ก็รู้สึกว่าโอ้โหเก่งมากๆคือเรารู้ตั้งแต่วันที่เขาเข้าบ้านแล้วล่ะค่ะว่าประตูอ่ะมันถูกง้างไว้เลยเพราะว่าเขาวิ่งหนีแล้วก็ประตูบ้านก็คือถูกแงะแล้วถูกง้างไว้หมดเลยอะไรเงี้ยแล้วก็รู้แล้วละเออทางบ้านก็รู้แล้วล่ะว่าโอเค ถูกขโมยขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ
หลายคนบอกว่าเราเหมือนว่าเป็นนาตาชาตามเองบุกเองแบบไปถึงที่
อืม อยู่แล้ว
เลย
เลย
อืม
<laughs> ใช่ เพราะว่าอะไรเพราะว่าเราก็รู้สึกว่าเราอยากที่จะแบบ อยากที่จะรู้อะค่ะแล้วก็คือด้วยความที่พอเราลุยเองอะไรเงี้ยเกดก็เลยรู้สึกว่ามันอาจจะแบบคือบางคนก็อาจจะแบบไม่กลัวอันตรายหรออะไรเงี้ยคือเราก็กลัวแหละเราไม่ได้ไปนาทีที่เขาแบบบุกจับเลยคือเราอยู่ใกล้ๆตรงนั้นอะไรเงี้ยค่ะเรารออยู่บนรถ standby บนรถแล้วก็พอเขากำลังรวบหรือรวบได้แล้วเราก็โอเคเข้าไปอะไรเงี้ย
อืม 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 ก็คือเรื่องความปลอดภัยเราก็ระวังด้วยเราไม่ได้แบบเข้าไปรวบเองไปวางไปเออ
ใช่ไม่ได้เข้าไปรวบเองไม่ได้เข้าไปรวบเองขนาดนั้นค่ะก็ปล่อยเป็นหน้าที่ของทางเจ้าหน้าที่สืบสวนไปค่ะ
สรุปแล้วว่าเขาคนนี้ไม่ใช่คนใกล้ตัว
ไม่ใช่คนใกล้ตัวเป็นโจร 100% ค่ะ
ได้ถามไหมคะว่าทำไมเขารู้ช่องทางบ้านเราอะไรยังไง
คือเขาบอกว่าเขาสืบรู้เองอะค่ะว่าบ้านนี้คือบ้านของนักแสดงเป็นบ้านของเกรซอะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณนั้นเหมือนเขาสืบรู้เอง
มันมีร่องรอยอะไรไหมนอกจากแบบประตูที่เปิดไว้อะเกส
มีรอยเท้าค่ะ
อืม
ที่ทำให้รู้ว่าโอเค ว่าเป็นรอยเท้าของผู้ชายเลยจริงๆอะไรเงี้ย
และอย่างบ้านเกตมันมีแบบรักษาความปลอดภัยยามรปภหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาถึงเข้าไปถึงตัวบ้านได้ขนาดนั้น
ทำ
ก็มีนะคะมีค่ะก็ผ่าน
ต้องผ่านขั้นตอนเนี่ย
เออเกอัปเดตคดีนิดนึงว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะตอนนี้ก็คือส่งศาล
ใช่ ตอนนี้นะคะคดีอัปเดตที่สุดก็คือตอนนี้ล่าสุดก็คือฝากขังตัวโจรไว้ที่ศาลเรียบร้อยแล้วค่ะแล้วก็คดีก็คือคืบหน้าตอนนี้ก็คือ ทางของทางเกรซเนี่ยได้รับ กระเป๋าแล้วก็ของทุกอย่างคืนหมดแล้วค่ะแล้วก็เหลือเพียงบางส่วนเท่านั้นอะไรเงี้ยค่ะที่พยายามแบบตามกลับมาจากร้านรับซื้ออะไรเงี้ยค่ะ
เกสย้อนนิดนึงรู้ว่าเป็นคนนี้ได้ยังไง
เพราะว่าได้คุยกับร้านรับซื้อเพราะว่าด้วยความที่เราลงโซเชียลในนาทีที่เกรซตัดสินใจว่าจะลงประกาศในโซเชียลก็คือรู้แล้วล่ะเพราะว่าของก็เลยลง
อืม อืม
มูลค่าของของตัวเองในตลาดรวมถึงลงรายละเอียดของกระเป๋าเพราะว่ามันไม่ได้เป็นรุ่นที่แบบเป็นรุ่นที่หาได้ทั่วไปในตอนนี้เพราะว่ามันเป็นกระเป๋าที่ซื้อเมื่อนานแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะราคามันจะขึ้นเราก็เลยโอเค
อืม อืม เออ
ลงไปเลยว่าโอเคเป็นรุ่นนี้รุ่นไหนอะไรยังไงสีอะไรยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณนั้นรวมถึงก็หารูปลงไปตามหลัง
ครับ
ก็เลยข้อมูลตรงนี้ก็เลยได้มาค่อนข้างเร็วอะไรอย่างเงี้ยใช่
ตอนนี้ยังเหลืออะไรที่ยังไม่ได้คืนคะ
ยังเหลือ bangle เป็นกำไลอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่กำไลอยู่อีกสองอันสองสามอันสามอันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนนี้รู้หรือยังว่ามันอยู่ตรงไหน
ตอนนี้รู้แล้วค่ะเพราะว่ารู้แล้วรู้แหล่งรับซื้อแล้วเนี่ยก็ต้องขอขอบคุณทุกคนแบบขอบคุณพลังโซเชียลขอบคุณแบบสื่อมวลชนทุกๆคนที่แบบว่าช่วยๆกันกระจายข่าวอย่างเงี้ยรวมถึงทุกๆกำลังใจด้วยเพราะว่ามันมีส่วนมากๆเลยอะในพลังโซเชียล ในกลุ่มร้านรับซื้อของแบรนด์เนมเนี่ยค่ะอันนี้ต้องขอบคุณทุกคนเลยจริงๆที่แบบว่าโอเคเห็นแล้วก็ช่วยกันติดตามอะไรเงี้ยค่ะ
อันนั้นคือเขารับซื้อไปแล้วหรือยังไงกำไรอันนั้นอะ
ทำไมถึงตัดสิน
ใช่ค่ะรับซื้อไปแล้ว
แล้วเขาบอกว่ายังไงเขาจะยินดีคืนให้ไหม
ใช่เขาจะยินดีคืนให้แล้วก็ตามของกลับมาให้ได้ทั้งหมดเลยอะไรเงี้ยเพราะว่าเหมือนในกลุ่มของกลุ่มคนขายของแบรนด์เนมเขาก็จะเหมือนกับรู้กันแล้วก็มีเครือข่ายกันอยู่แล้วเป็น system อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็สามารถที่จะคืนของเขาสามารถที่จะคืนเงินลูกค้าแล้วก็นำของกลับมาได้อะไรเงี้ยตรงนี้ก็โชคดีก็ต้องขอขอบคุณทุกคนมาก
ทำไมถึงตัดสินใจแบบไปด้วยตัวเอง
ๆเพราะรู้สึกว่าแอบมีความกลัวว่าจะเป็นคนใกล้ตัวไหม
อืม
เพราะว่าเป็นผู้ชายสองคนอะไรเงี้ย
อืม
เราก็ไม่ได้ถึงขั้นว่าจะสงสัยว่าเป็นใครแต่เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันต้องเป็นคนใกล้ตัวหรือเปล่าในตอนนั้นที่รู้สึกว่าทำไมถึงรู้ว่าวันนั้นเราไม่กลับบ้าน
อืม อืม
เพราะปกติแล้วอะค่ะเกรซจะแบ่งกลับระหว่างคอนโดกับบ้านอะไรเงี้ยใช่
อืม จ้ะเออ
หลังจากที่ตำรวจเขาได้จับแล้วเขาได้สอบสวนยังไงบ้างกับคนร้ายเราได้สั่งตำรวจไหมครับผม
ก็ได้สอบถามไปทางตำรวจเหมือนกันค่ะเพราะว่าความจริงแล้วในห้องสอบสวนเนี่ยเกรซจะเข้าไม่ได้เป็นห้องสอบสวนที่ทางพนักงานสอบสวนอ่ะจะทำการ
อ่ะ
สอบสวนกับทางตำรวจโดยตรงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีสอบถามเขานะคะว่าที่มาที่ไปอะไรยังไงเวลาอะไรเขาก็ยอมรับแล้วก็รวมถึงคนร้ายคนนี้เป็นคนร้ายที่มีคดีติดตัวมาอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอ search ชื่อก็จะเจอ
นา อืม
ไม่ใช่หลังนึงเขาเคยไป
นา
ขาย
นาทีที่เดินเข้าไป
ก่อนหน้านี้เขาเป็นคดีเดียวกันไหมแบบว่าลักขโมยเหมือน
ขโมยเหมือนกัน
ใช่เป็นคดีวิ่งราวเหมือนกัน
นาทีที่เดินเข้าไปในคอนโดเห็นเขาเหตุการณ์ตรงนั้นมัน
ค่ะ อืม
โกรธหรือว่ามันเป็นความรู้สึกแบบเลือดขึ้นหน้าหรือยังไงบ้างไหม
อยากจะสักทีไหม
อะไรอ่ะ
ไม่ได้รู้สึกว่าอยากจะแบบไปทำอะไรเขาเพราะว่าก็รู้สึกว่าก็โอเคเขาก็ได้รับในสิ่งที่เขาแบบ
อืมอืม
ทำแล้ว
อืม
ในผลตรงนั้นแล้วอะไรเงี้ยก็พอแล้วค่ะ
ได้พูดกับเขาไหมได้ตำหนิเขาหรือว่าพูดกับเขาไหม
ไม่ได้พูดอะไรกับเขาสักคำเลยค่ะ
อืม
ไม่ได้ให้ค่าไม่ได้อะไร
ก็เดิน เดินไปดูของของเรา
ก็เดินไปดูของของเราว่าโอเคตรวจเช็คว่ามันเป็นของของเราจริงนะแล้วมันไม่ได้มีของของคนอื่นมาด้วยนะอะไรอย่างเงี้ยก็อ่ะโอเคในเมื่อมันเป็นของเราทั้งหมดก็จบไว้ตรงนั้นที่เหลือก็เป็นกระบวนการทางกฎหมายไปเลยค่ะ
อืม อืม
ได้ถามตำรวจไหมคะเขาจะเอาเงินไปทำอะไรยังไงหลังจากขายแล้วอะไรอย่างเงี้ย
หมายถึงยังไงนะคะ
โจรนะคะหลังจากเอาเงินจะไป
เขามีค่า
ทำไมเขาถึงขโมยแล้วเขาเอาไป
ทำอะไรหรือเปล่าเออหลังจาก
เออไม่ได้ถามเหตุผลตรงนั้นว่าขโมยไปทำไมค่ะ
ไม่ได้คุยกับ
ไม่ได้คุยกับโจรโดยตรงอยู่แล้วใช่ค่ะ
ก็คือไม่อยากจะสนทนากับตัวของ
ไม่คุยเลยค่ะ
เกตย้อนกลับมาที่บ้านก่อนว่าคือทำไมเขาถึงเลือกบ้านเราอ่ะ ทั้งๆที่มันก็มีบ้านหลายหลังในละแวกนั้น
คิดว่าน่าจะรู้ว่าเป็นบ้านของนักแสดงอะไรเงี้ยแล้วก็คิดว่าน่าจะมีทรัพย์สินที่เขาสามารถนำไปขายได้อะไรเงี้ยค่ะ
เออแต่เขารู้เลยนะว่าห้องนี้คือห้องเกต
เออ
เขาความจริงแล้วอ่ะคือเขา เช็คทุกห้องค่ะ
อ๋อคือลองบิดทุก
คือเขาเข้าทุก
คือใช้เวลา
ห้อง
ห้อง
นานเลยใช่ไหม
คือเขาเข้าทุกห้องเขาอาศัยช่วงที่แบบเราหลับสนิทตอนช่วงตี 3ตี 4อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เขาเช็คห้องไหนมีคนเขาก็ไม่ได้เข้าอะไรเงี้ย
เขาใช้วิธีในการงัดประตูหรือว่า
ใช่ค่ะ
อ๋อมีร่องรอยในการงัด
ใช่ค่ะมีร่องรอยในการงัด
เขาใช้เวลาอยู่ในบ้านเรานานแค่ไหน
ไม่แน่ใจเลยค่ะไม่ได้ทราบละเอียดขนาดนั้น
อืม
อย่างกล้องวงจรปิดต่างๆในบ้านเกตล่ะครับ
แล้วก็รวมถึงของทางหมู่บ้านด้วยค่ะก็คือเหมือนทราบว่าโอเคเขาเข้ามาตอนนี้ประมาณนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
มีมาตรการเพิ่มเติมอะไรไหมคะหลังจากเหตุการณ์นี้คุณพ่อคุณแม่น่าจะขวัญเสียเยอะอยู่
ใช่ค่ะก็มีมาตรการอยู่แล้วความจริงแล้วก็มีมาตรการแน่นหนาอะไรอย่างนี้อยู่แล้วนะคะเพียงแต่ว่าในเรื่องของการงัดบ้านการปีนเข้าบ้านมันเป็นสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้อยู่แล้ว
หลังจากนี้ที่บ้านนี่คือจะรัดกุมเพิ่มขึ้นไหมคะกล้องเกิ้งอะไรอย่างงี้แน่นขึ้นไหม
ใช่ค่ะ ก็คงมากขึ้นนะคะใช่
จะต้องเก็บของมีค่าอะไรยังไงให้มันแน่นหนาไหมคะหรือยังไง
ก็คงอย่างนั้นเพราะว่าความจริงแล้วมันอยู่ในตู้ของเรา
ที่ปลอดภัยอยู่แล้ว
มันอยู่ในที่ปลอดภัยอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเกรซว่าอันนี้มันเป็นเรื่องเจตนาของคนแต่ละคนมันน่าจะห้ามกันยากในเรื่องของ security แล้วก็เต็มที่ค่ะ
มีความรู้สึกว่าจะไม่ได้คืนบ้างไหมตอนแรก
ตอนแรกก็ คิดว่า มันจะได้คืนไหมนะแต่ใจอ่ะมีความมั่นใจว่ายังไงเราต้องตามกลับคืนมาได้
เออ
เพราะว่ามันไม่ได้เป็นของที่แบบว่าจะขายออกไปได้ง่ายขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ด้วยราคาด้วยอะไรถ้าไม่ได้ขายตัดทุนต่ำจริงๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะแอบยากเพราะว่ามันเป็นรุ่นที่แบบว่าเป็นรุ่นที่แบบ เหมือน limited ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นรุ่นพิเศษอะไรอย่างเงี้ย
ตอนแรกที่โพสต์อะค่ะเผื่อใจไหมว่าอ่ะเราอาจจะเป็นช่องทางให้โจรได้รู้ตัวด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ คิดเหมือนกันค่ะคิดสองแง่สองง่ามก่อนโพสต์ตัดสินใจนานมากว่าจะโพสต์ดีไหมเพราะว่าถ้าโพสต์แล้วอ่ะมันจะเป็นการกระตกกระตากรู้ตัวแต่เราก็คิดว่าโอเคไม่เป็นไรลองกระจายข่าวดีกว่าเผื่อว่าร้านที่เขารับซื้อไปแล้วหรืออะไรอย่างเงี้ยมันจะได้เกิดความแบบปกป้อง protect ได้หลายทางเพราะว่าถ้าสมมติว่าตำรวจมาตามทีหลังทางร้านก็จะมีความผิดด้วยก็เลยโอเคคิดในแง่ส่วนรวมแล้วว่าโอเคมันน่าจะดีกว่าสำหรับการที่เราแบบในการที่เราแบบลงสื่อบอกแจ้งให้ได้ทราบทันทีที่เรารู้ดีกว่า
ซึ่งโชคดีว่าโจรไม่ตามโซเชียล
ใช่
หลังจากโพสต์ไปกี่วันถึงรู้ข้อมูลหรือว่าใช้เวลาเท่าไหร่หรือว่าเป็นเขาอะ
หรือ
หลังจากที่โพสต์ไปอ่ะเป็นเย็นวันนั้นเลยค่ะที่สามารถสืบได้แล้ว
รู้เลย
เย็นวันศุกร์
ก็ตามจับแต่ว่าเรื่องราวมันกว่าจะเสร็จสิ้นนะคะกระบวนการทางกฎหมายกว่าจะเสร็จสิ้นก็จะเป็นช่วงเย็นวันเสาร์
อืม
อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เลยวันอาทิตย์เกรซก็เลยลงเมื่อวานนี้ค่ะก็เลยได้รวบรวมลงรายละเอียดต่าง
ช่วงไปล่อซื้อคือวันไหนตอนกี่โมงเห็นวันกลางคืน
ๆช่วงวันศุกร์ค่ะวันศุกร์ตอนกลางคืนค่ะใช่เขาน่าจะเป็นช่วงที่เขาแบบเหมือนอยากได้ของมาแล้วอยากจะปล่อยแล้วอะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่าคนคือเรารู้ตัวคนร้ายเร็วมากเนาะ
ใช่ค่ะ
เคสนี้
ใช่ใช่ใช่
ยกความดีให้ชาวโซเชียลกับเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วย
ใช่ต้องขอบคุณขอบคุณมากๆจริงๆแล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่แบบช่วยเป็นสายกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำกันแล้วก็รวมถึงขอบคุณร้านรับซื้อนะคะที่แจ้งมาทางเกรซด้วยแล้วก็ยืนยันด้วยความบริสุทธิ์ใจเต็มที่เลยแล้วก็ช่วยกันตามของทุกชิ้นกลับคืนมาให้ได้อย่างเงี้ยค่ะอันนี้ขอขอบคุณมากๆเลยจริงๆ
เกรซอย่างสภาพจิตใจของคนในบ้านเราอย่างแกลนคุณแม่เองอย่างเงี้ยคือตอนนี้คือยังไงฮะแบบนอนไม่หลับหรือภาวะยังไง
ในคืนวันแรกก็มีความกลัวนะคะเพราะว่าความจริงแล้วอ่ะมันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่จะแบบอุกฉกรรจ์อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มันค่อนข้างอันตรายด้วยถ้าสมมติว่าในตอนที่เราโดนขโมยเราโชคดีที่เรายังหายแค่ของอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้มีใครเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็มีความหวาดระแวงอยู่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่วันตอนนี้ก็ทุกคนก็สภาพจิตใจดีขึ้นโอเคขึ้นแล้วค่ะพอได้ของกลับคืนแล้วก็รวมถึงจับตัวคนร้ายได้แล้วด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะรวมถึงคนร้ายก็ เรียกว่าให้ความร่วมมือกับทางตำรวจ
หลังจากนี้ก็เป็นไปตามกฎหมายเนาะ
ใช่ค่ะทุกอย่างหลังจากนี้จะถูก เป็นไปตามขั้นตอนของกระบวนการกฎหมายที่จะเกิดขึ้นตอนนี้ถูกคนร้ายถูกฝากขังไว้ที่ศาลนะคะแล้วก็จะถูกขังไว้ ไม่แน่ใจประมาณ 84 วันหรืออะไรก็จะมีการขึ้นศาลแล้วก็เรียกร้องค่าเสียหายกันอีกทีระหว่างร้านรับซื้อกับทางคนร้ายจริงๆใช่ค่ะ
นี่เราต้องไปศาลอีกไหมคะหรือยังไง
ในส่วนตัวของเกรซไม่ต้องแล้วค่ะเพราะว่ามันในส่วนของเราคือเราได้รับค่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเราได้รับของทรัพย์สินทุกอย่างที่เป็นของเรากลับคืนมาหมดแล้วแล้วก็คนร้ายเขาก็เหมือนกับว่า
ตัดสิน ต้องไปจำกัด
ยอมรับทุกอย่างอะไรเงี้ยค่ะสิ่งที่เขาต้องไปเคลียร์ก็คือ อาจจะเป็นทางร้านรับซื้อที่เป็นผู้เสียหายต่อไปค่ะ
แสดงว่าตอนนี้เกณฑ์ก็คือเรียกว่ากับคนร้ายคือเรื่องคดีก็คือจบแล้วถูกไหม
กับ
ใช่ค่ะจบแล้วค่ะ
กับฉายาใหม่นาตาชาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นาตาชาโรมานอฟ
<laughs>
อ๋อ
ว่าไงคะ
รู้สึกยังไงกับตรงนี้
ก็รู้สึกคือก็มีเพื่อนๆหลายคนเหมือนกันถามว่าแบบเอ้ยกลัวหรอไม่กลัวหรออะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าในนาทีตรงนั้นอะของที่มันเป็นของเราจริงๆอะเราก็รู้สึกว่าเราอยากเห็นว่ามันเกิดกระบวนการอะไรบ้างใดๆบ้างเราอยากเห็นในสิ่งที่มันเกิดขึ้นอะไรแบบนี้ค่ะก็เลยรู้สึกว่าอยากที่จะลุยเองแต่ว่าใดๆแล้วอะในขั้นตอนของการรวบอะเกรซก็ไม่ได้อยู่ตรงนั้นหลายๆคนก็จะแบบส่งกำลังใจมาส่งความเป็นห่วงมาอะไรอย่างเงี้ยก็ขอบคุณไว้ด้วยนะที่นี้
หลายคนบอกว่าเกไม่ต้องเป็นนักร้องแล้วให้ไปเป็นแบบทำงานกับเจ้าที่ตำรวจเลยตามจับโจร
สายลับสายลับ
ก็อย่างนั้นก็มีคนบอกเหมือนกันค่ะว่า ไม่เป็นแล้วมั้งนักร้องช่วงนี้โปรโมทเพลงอยู่อะไรอย่างเงี้ยเพื่อนจาก I don't know ก็เป็น no แล้วเนาะอะไรอย่างเงี้ยเราก็ขำๆเข้าเพลงไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ตาสว่างเลยนะคะจาก I don't know
อืม
ตอนนี้ก็ I know แล้วเรียบร้อย <laughs> เรียบร้อย happy
โอเคนะคะ
ขอบคุณนะคะ
อินเสิร์ตค่ะเช็ดผม